สวัสดีค่ะ รอบนี้เป็นแนวทางหวยลาวนะคะ เช่นเดิมตรงกับงวดของวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะคะ งวดที่ 2 ของเดือนแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มใช้เลข 6 หลักอย่างเต็มตัวนะคะ แต่ว่าในงวดนี้เรายังคงใช้เลข 5 หลักนะคะ ยังใช้ที่ 5 หลักอยู่ยังไม่เพิ่มหลักที่ 6 เข้ามา ก็จะทำให้ตัวเลขยังคงใช้รูปแบบเดิมนะคะ ส่วนสูตรที่นำมารับชมนะคะ ให้รับชมในรอบนี้ก็เป็นสูตรที่คิดขึ้นใหม่ เพราะว่างวดที่แล้วนะคะหวยลาวออกเลขเบิ้ลอีกแล้วนะ ก็คือเบิ้ลเป็นเลข 6 2 ตัวนะคะ ถึงว่าจะไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่ใกล้กันนะคะ แต่ก็ทำให้ตัวเลขเราตัดตัวเลขเราไป 1 ตัวนะคะ ก็เลยเป็นผลให้ชุด 4 ตัวในรอบนี้ของเราใช้สูตรใหม่ทั้ง 4 สูตรเลยนะคะ แล้วก็ใช้สูตรที่มากขึ้น แล้วก็ตัวคูณที่มากขึ้นนะคะ เริ่มคำนวณวันที่ 21 มกราคมสำหรับชุดนี้ โดยสูตรแรกเลยนะคะ เริ่มที่การคำนวณก่อนวันที่ 21 นะคะ คำนวณตั้งแต่งวดนี้ไล่ไปจนถึงงวดปัจจุบันคือวันที่ 1 แล้วก็เอางวดของวันที่ 1 ไปเป็นแนวทางของวันที่ 4 นะคะ ก็จะคงใช้ดำเนินการตัวเลขประมาณนี้ต่อไปนะคะสำหรับตัวเลขงวดแรกนะคะ วันที่ 21 มกราคมสูตรแรกที่เราใช้เนี่ยเป็นเลข 8 ด้านซ้ายนะคะ แล้วก็หลักพันนะคะ เป็นเลข 0 คูณด้วย 3 หลัก 10 เป็นเลข 6 คูณ 3 ได้เท่ากับ 18 นะคะ บวกกับ 3 เดี๋ยวเราบวกทีเดียวนะคะ ต่อไปเนี่ยสูตรที่ 2 นะคะ หลักหมื่นคือเลข 8 คูณ 5 ได้ 40 หลักพันนะคะเป็น 0 หลัก 10 คือ 6 คูณ 3 ได้ 18 บวกด้วย 3 คงที่ สูตรที่ 3 ใช้หลักหมื่น หลักพันคูณด้วย 4 หลักร้อยนะคะ บวกด้วย 9 สูตรที่ 4 ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 3 หลักหน่วยคือ 4 คูณ 3 ได้เท่ากับ 12 บวกด้วย 5 แล้วเราก็มาบวกตัวเลขกันนะคะ8บวก8ได้ 16 6 บวกกับ 3 ได้เท่ากับ 9 สูตรนี้นะคะ0บวก0ได้ 0 บวก8ได้ 8 นะคะ8บวก3ได้เท่ากับ 11 ได้เลข 1 ตัวนี้ 8 บวกด้วย 9 เท่ากับ 17 7 บวกด้วย 9 เท่ากับ 16 สูตรนี้ 8 บวก 2 ได้เท่ากับ 10 10 บวก 5 ได้ 15 ชุดนี้เราได้เป็นเลข 9165 นะคะ ผลของวันที่ 25 1695 รอบนี้ได้ตัวตรงคือเลขเดียวนะคะ คือเลข 5 งวดต่อไปของวันที่ 25 หลักหมื่นนะคะเป็นเลข 2 หลักพันคูณด้วย 3 1คูณ3ได้เท่ากับ 3 หลัก 10 คือ 9 คูณ 3 ได้ 27 บวกด้วย 3 คงที่ สูตรที่ 2 หลักหมื่นคือ 2 คูณ 5 ได้ 10 หลักพันเป็นเลข 1 หลัก 10 เป็นเลข 9 คูณ 3 ได้เท่ากับ 27 บวกด้วย 3 คงที่ สูตรที่ 3 หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 4 หลักร้อยเป็นเลข 6 บวกด้วย 9 สูตรที่ 4 หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 3 หลักหน่วยคูณด้วย 3 ได้ 15 นะคะแล้วก็บวกด้วย 5 คงที่ ได้ครบทั้ง 4 ตัวแล้วนะคะ มาบวกตัวเลขกันเลย 2 บวก 3 ได้เท่ากับ 5 5 บวก 7 ได้ 12 2 บวกกับ 3 ได้เท่ากับ 5 สูตรที่ 2 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 7 ได้ 8 8 บวก 3 ได้เท่ากับ 11 สูตรที่ 3 หลักหมื่นคือ2คูณ4 2 บวก 4 ได้เท่ากับ 6 6 บวก 6 ได้ 12 2 บวกกับ 9 ได้ 11 สูตรที่ 4 2 บวก 3 ได้เท่ากับ 5 5 บวก 5 ได้ 10 10 บวก 5 ได้ 15 ตัวเลขชุดนี้นะคะ 5115 ในงวดนี้นะได้ตรงเลยเพราะว่าวันที่ 28 ออกมาเป็น 5115 นะคะ แต่ที่จริงแล้ว เราจะเริ่มทำการปักหลักเนี่ยก็คือคำนวณจากงวดนี้นะคะ ได้ตัวตรง 1 งวดแล้วนะคะ ต่อไป หลักหมื่นนะคะเป็นเลข 1 หลักพันคือ5คูณ3ได้ 15 หลัก 10 คือ1คูณ3บวกด้วย3คงที่ สูตรนี้ใช้หลักหมื่นคือ1คูณ5หลักพันนะคะ หลัก 10 คูณด้วย3บวกด้วย3คงที่ สูตรนี้ใช้หลักหมื่น บวกด้วยพันคูณด้วย4 5 4 ได้ 20 หลักร้อย บวกด้วย9สูตรนี้นะคะเป็นเลข 1 หลักพันคูณด้วย3ได้ 15 หลักหน่วยคูณด้วย3ได้ 15 บวกด้วย5คงที่1บวก5นะคะได้6 6บวก3ได้9 9บวกกับ3ได้12สูตรนี้ใช้5บวก5ได้10 10บวก3ได้13 3บวก3ได้เท่ากับ6ตัวนี้นะคะ1บวก1ได้2บวกกับ9ได้เท่ากับ11 สูตรนี้1บวก5ได้6 6บวก5ได้11 11บวก5ได้16เราได้ตัวเลขนะคะ 2 6 1 6 ซึ่งจริงๆแล้วเราตั้งใจจะปักหลักในงวดของวันที่28นะคะ พอปักหลักได้งวดนี้แล้วเราก็มาคำนวณงวดของวันที่1กุมภาพันธ์1กุมภานะคะ หลักหมื่นเป็นเลข4หลักพันเป็น2คูณ3ได้6หลัก10คือ1คูณ3ได้เท่ากับ3บวกได้3คงที่4บวก6ได้10บวกกับ3ได้13นะคะ3บวก3ได้เท่ากับ6บวกเลยนะคะ แล้วก็สูตรที่2นะคะ หลักหมื่นเป็นเลข4คูณ5ได้20หลักพันเป็น2หลัก10คือ1คูณ3นะคะ บวกด้วย3คงที่2บวก3ได้เท่ากับ5 5บวก3ได้เท่ากับ8สูตรที่3หลักหมื่นเป็น4หลักพันคือ2คูณ4ได้เท่ากับ8หลักร้อยเป็นเลข6บวกด้วย9 4บวก8ได้12 2บวกกับ6ได้เท่ากับ8นะคะ8บวกกับ9ได้เท่ากับ17ตัวสุดท้ายเลยหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันคูณด้วย2นะคะ2คูณ3ได้6หลักหน่วยคือ6คูณ3ได้เท่ากับ18บวกด้วย5คงที่4บวก6ได้10 10บวก8ได้18นะคะ8บวกกับ5ได้เท่ากับ13ชุด4ตัวนะคะเราไม่ได้จับเลขเบิ้ลเลขตองให้นะก็จะได้แก่ชุด6 8 7 3นะคะไม่เห็น3นานแล้วนะคะรอบนี้อาจจะมานะ6 8นะคะ2ตัวบนล่าง6 6 8 6 3เอา6 7นะคะ8 7 8 3แล้วก็7 3ส่วน3ตัวได้แก่เลข6 8 7 6 8 3 6 7 3นะคะแล้วก็8 7 3เลข7นะคะตัวนี้ได้ครบแล้วนะคะสำหรับแนวทางชุด4ตัวที่ใครที่จะชอบแนวทางนี้ก็สามารถเอาตัวเลขไปใช้ได้เลยนะคะส่วนสูตรด้านซ้ายมือถ้าเกิดสูตรไหนเข้าก็สามารถจดสูตรเอาไปใช้ต่อได้นะคะสำหรับในคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ